สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาทำข้าวต้มมัด วันนี้มีใบตองสด ไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของข้าวต้มมัด ง่ายๆ ในครัวต่างแดนสไตล์ Wilaiwan เหมือนเดิม นี่เป็นถั่วดำต้มเสร็จแล้ว กล้วยน้ำว้าแช่แข็งนะวิวออกมาตั้งแต่เมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้เขาก็เริ่มละลาย กะทิสองกระป๋อง เกลือนี่ใช้แค่นิดหน่อยแล้วก็น้ำตาล ไม้จิ้มฟัน นี่สำคัญมากเราได้ใบตองสดๆมาค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้ว ก็จะดูแห้งเหี่ยวนิดนึง อันนี้เป็นที่ยังไม่ได้เช็ด เดี๋ยววิก็จะเช็ด วิว่าจะไม่ตัดว่าจะเอาแผ่นยาวๆแบบนี้ ถ้าตัดแล้วเดี๋ยว เข้าแผ่นเล็ก ก่อนอื่นเราก็มาตัดกล้วยน้ำว้าของเรา เอาใส่ถ้วยไว้จะได้สะดวกเวลาเราห่อ แพงเหมือนกันนะ อยากกินทำไว้ ครั้งที่แล้วทำแล้วใส่กล้วยน้ำว้าน้อย ก็เลยไม่อร่อยเท่าไหร่ คราวนี้ก็จะใส่เยอะหน่อย แพงแต่เราทำกินเองนานๆทำที ถ้าซื้อเขาก็แพงสี่ สี่ชิ้น ห้ายูโร อร่อยไม่อร่อยก็ฝีมือเราเองค่ะ นี่กล้วยน้ำว้า เดี๋ยววิลองชิมดูชิ้นหนึ่ง อืม ก็เหมือนกล้วยสุกเราแหละ แต่เขาเหมือนกับล้างเอาน้ำปูนใส่แช่ ก็เลยไม่นิ่ม ก่อนอื่นวิก็จะมาทำข้าวเหนียวก่อน ใส่กะทิลงไปเลย เขาเป็นไข่เราก็ใช้ เปิดไฟเบอร์อ่อนๆใช้สองกระป๋องเลย โอ้ กระเด็น สองกระป๋องก็ สี่ร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งกระป๋อง สองกระป๋องก็แปดร้อยห้าสิบ วิก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆช้าๆ กะทิที่ติดกระป๋องก็เอาไม้ ตักออกมาให้หมด หรือจะรอให้กะทิเขาร้อนก่อนแล้วค่อยตักใส่กระป๋องอีก เขย่าเพื่อให้กะทิที่เป็นไข่ออก เปิดไฟค่อยๆ แล้วก็ค่อยๆคนไปอย่าให้กะทิไหม้นะ กะทิเราก็เริ่มเดือดได้ที่ วิก็เอาข้าวใส่เลย วิเอาใส่กระชอนไว้เพราะว่า น้ำเขาจะได้หยด วิก็จะผัดข้าวไปเรื่อยๆ อย่าผัดแรงนะพยายามผัดไปข้างเดียวกัน อย่าให้เม็ดข้าวหัก ผัดให้กะทิแห้งนิดนึง เดี๋ยวข้าวเขาก็จะสุก ไม่ต้องให้เขาสุก เลยก็ได้ รอให้กะทิแห้งก่อนแล้วก็กะเอา วิก็ทำไม่เป็นหรอกมือใหม่เหมือนกัน ข้าวเหนียววิก็กวนได้ที่ละ น้ำกะทิแห้งวิก็จะใส่เกลือไปช้อนชาหนึ่งเล็ก วิก็ใส่น้ำตาลไปถ้วยหนึ่งถ้วยนี้ เดี๋ยวค่อยชิมถ้าเกิดว่าไม่หวานพอค่อยเติม วิกวนให้ กะทิแล้วก็ข้าวเขาเริ่มสุกนิดนึง แล้วถึงใส่น้ำตาล กว่าข้าวเขาจะ ไม่สุก ก็จะกวนให้น้ำตาลเขาเข้ากับข้าวให้ดี โอ้ ข้าวเริ่มสุกเลย เดี๋ยววิชิมดูก่อนว่าเขาหวานไหม ยังไม่หวานเท่าไหร่ วิก็จะเติมไปอีก ค่อนๆถ้วย ให้เขาหวานนิดนึง จะได้อร่อย เดี๋ยวคนให้น้ำตาลเขาละลาย วิก็กวนได้ที่แล้ว เดี๋ยววิจะตักออกครึ่งนึง วิจะทำสองแบบ แบบใส่ถั่วดำกับแบบไม่ใส่ถั่วดำ อย่างละครึ่ง อยากให้พ่อบ้านเขาชิมว่าแบบไหนอร่อย แต่ปกติวิซื้อมากินก็อร่อยทั้งสองแบบ ถั่วดำไม่ต้องใส่เยอะนะ โรยลงมา แบบนี้ โอเค ที่เหลือเราก็แพ็คใส่ถุงเล็กใส่ตู้แข็ง ปิดไฟเลย เสร็จละ เดี๋ยววิเอาไปตั้งไว้ก่อน ค่อยห่อ ก็จะเอาใบตองที่วิตัดไว้นี้มาห่อ ถ้าไม่พอค่อยเอาอันนี้เพิ่ม ใบตองเขาเล็กไป อันไหนมันไม่ดีวิก็จะใช้สองชั้น เดี๋ยว เราเราก็จะจะไม่ต้องใช้เยอะใบตองเราชิ้นเล็ก อันไหนที่เราห่อได้เราก็ไม่ต้องเอามาจิ้มฟันกัด อันเดียวพอ แล้วก็จะตะล่อมตะล่อมเขา แบบนี้ รู้สึกว่ามันชิ้นเล็ก เอาสักสองชิ้น วิมีผ้าเช็ดมืออยู่นะ อันนี้เราก็จะตะล่อมเขา กดเขาลงไปนิดนึง เราไม่ต้องทำให้เขาใหญ่มาก นี่ก็ นี้เลย เราก็จะพับนี้ นี้ แล้วเราก็หักมุมขึ้นมา วิก็จะเอาตัวช่วยตัวช่วย <laughs> ดันลงไป วิลืมเอาก้านกล้วยมา หลุดเลยฝั่งนี้ เขาเขาเล็กมากเลย ใบตอง ชิ้นนี้พอโอเคอยู่ ใบตองแตกวิก็จะเอาใบตองแผ่นใหม่เสริม ปกติเขาต้องใช้สองแผ่น วิกลัวใบตองไม่พอ วิก็เลยไม่ใช้เยอะ ใช้แผ่นเดียว วิก็จะหักมุมขึ้น หัวท้าย แบบนี้ โอเค เอาเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวทำต่อเลยค่ะ ถ้าอันเล็กแบบนี้ วิจะทำแบบนี้ดีไหม แล้วก็อย่างนี้ เออ ลองดู อันนี้ทำแบบสบายตามลายของใบตอง ใช้กล้วย ก็ นี่เลย ตามลายของใบตองเลย ก็พับเอาหัวท้าย ไม่ต้องให้เขาแน่นก็ได้ เดี๋ยวเขาก็สุก โอเค เดี๋ยววิก็จะไปห่อให้เสร็จ นี่ใบตองเล็กวิก็จะเอาไม้จิ้มฟันกัด เราพับไม่ได้ ให้เขามีกลิ่นหอมของใบตอง อันนี้ตัวช่วยก็ยัดลงมา แล้วก็กดกดเขาลงมา เหมือนข้าวต้มปิ้งเลย เดี๋ยวเราเอาไปปิ้งก็ได้ <laughs> จินตนาการเอา โอเค ข้าวต้มข้าวต้มของวิ ห่อไม่เหมือนกันนะ เอาที่ความสะดวก นี้ วิก็จะเอามาใส่ตรงนี้ไว้ เอาเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยววิทำให้เสร็จค่ะ นี่ใช้สองแผ่นเพราะว่าเขาไม่สวย แล้วอีกอย่างเขาก็เป็นรูด้วย อันนี้จะลองพับดูว่าจะพับได้ไหม แล้วก็ไม่ต้องให้เขาอันนั้นเราก็จะ เอ้ย วิว่า แบบนี้ดีกว่า โอเค นี่กล้วย ชิ้นใหญ่เลย อืมวิเอาไว้ตรงกลางไป ทำเหมือนซูชิ จะได้พันๆแบบนี้ กะว่าวางวางใบตองให้เขาเท่ากัน เขาจะได้พับได้ นี่แล้วก็ค่อยๆกด โอเค โอ้ อันนี้เข้าท่า <laughs> พับเลยแบบนี้ เออเขาวิรู้แล้วเวลาวางใบตองอย่าวางเท่ากัน สูงต่ำแล้วเขาก็จะพับได้ นี่ นี่เลย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เอาตั้งไว้ก่อน คราวนี้วิมาดูใบเล็กทำแบบนี้เหมือนกัน ค่ะเขาจะได้ ไม่รู้ละ เราก็จะทำแบบนี้ เอาสูงต่ำ เพราะว่าอาศัยความยาวของใบตอง นี่เลย เอากล้วยสองชิ้น กล้วยเราเหลือเยอะ วิลืมไปต้องวางเหมือนชูชิ โอเค ห่อมาแบบนี้ รู้ละ วางใบตองต้องวางแบบนี้ เราจะได้พับได้ นี่เลย นี่ก็จะพับมาแบบนี้ <laughs> ทำไปก็เข้าท่าเรื่อย แล้วก็พับปลายเขาได้ ได้หลายอันละ เราไม่ต้องมัดเลย เราเอานึ่งแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลย โอเค นี่อันใหญ่ยาวมาก เดี๋ยววิทำให้เสร็จค่ะ ทำเสร็จ วิก็ห่อเสร็จไปแล้ว ไอ้ที่ไม่มีถั่วดำ คราวนี้วิจะมาเช็ดใบตอง เช็ดสองด้านเลยนะ อันนี้วิจะไม่ตัด เพราะว่า ตัดแล้วเขาสั้นเขาห่อยาก อันนี้วิจะทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ จะได้หักหัวหักท้ายเขาได้ อันไหนที่แตกหรือว่า อย่างเงี้ยที่เป็นรูวิก็จะใช้สองแผ่นซ้อน อันที่จริงอ่ะวิเช็ดไปแล้วรอบนึง แต่วิกลัวมันไม่สะอาด วิก็เลยเอามาเช็ดอีกรอบ แบบที่ใส่ถั่วดำด้วย อันนี้ วิไม่ตัดใบตองนะ เอาใหญ่ๆแบบนี้เลย จะได้พับหัวท้ายได้ พอใบตองแผ่นเล็ก พอตัดไปแล้ว พับไม่ได้เลย วิก็จะใส่กล้วยสองชิ้นใหญ่ๆเลย เอาที่อร่อยอร่อย ใส่กล้วยไปสามชิ้นเลย เดี๋ยวกล้วยเหลือเยอะ นี้ ที่เราไม่ ไม่ตัดใบตองก็จะดีอีกแบบหนึ่ง ห่อได้ง่าย อีกอย่างอันนี้มันแผ่นใหญ่กว่าอันนั้น <laughs> เดี๋ยวใช้ตัวช่วยยัดข้าวเข้าไป นี่ วิก็จะพับ มุมนี้มา แล้วก็หัก อันนี้หักยาก ใบตองเขาแข็ง วิไม่ได้เอาไปลนไฟ โอเค อันนี้ก็บีบบีบเขาลงมา ให้เขาแน่นนิดนึง พับเอา กรรไกรวิเอาไว้ตรงไหนเมื่อกี้ หาก่อน อ๋อเห็นละ นี่ก็จะบีบตรงนี้นิดนึง โอเค แบบนี้ พี่ก็จะเอาใส่ซึ้งไว้ ตั้งแบบนี้ โอเค ทำอันที่สองเลย แล้วก็จะตัดเอาหัวเขาออก เพราะตรงนี้หัว ถ้าไม่ออก ไม่ต้องออกหรอก เวลาเราม้วนเขาจะไม่แตก เราเราห่อเสร็จแล้วเราค่อยตัดก็ได้ เอาข้าวเหนียวช้อนหนึ่ง ใส่กล้วยสักสามชิ้น เพราะว่ากล้วยเหลือเยอะเลย ที่จริงเอาไปทำกล้วยบวชชีได้นะ ถ้าเหลือ เนี่ยปกติต้องเอาใบกล้วยไปลนไฟก่อน เขาถึงจะ ไม่หัก โอเค วิก็จะพับ อันนี้ก็ จะล่นเขามาทางก้นเยอะๆ เพราะว่า เอาตัวช่วยก่อน เพราะว่าถ้าเกิดล่นมาทางก้นน่ะ เราจะพับใบตองได้ง่าย ใบตองเขาจะไม่แตก นี่เราก็จะพับ โอเค ถ้ามันยาวไปเราก็เอากรรไกรหน่อย เป๊ะ เขาจะได้ ก็จะออกมาประมาณนี้ข้าวต้มมัดของวิ ใบตองเขากรอบมาก วิก็จะทำวิธีที่เอามาดาดให้เขา อ่อน วิก็จะใช้กระทะตั้งเตา เพราะว่ากระทะวิมันเป็นกระทะเหล็กดูด นี่เดี๋ยววิจะทำให้ดู ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ดูดอย่างเงี้ย แบบนี้ เตาวิเขาถึงจะร้อน พอกระทะร้อนเราเอาใบตองใส่เขาก็จะนิ่ม เขาจะ พอกระทะร้อนเราเอาใบตองใส่เขาก็จะอ่อน อยู่เมืองไทยแม่เวลาจะห่อขนม แม่จะชอบให้เอาใบตองไป ไปขางบนเตาไฟก่อน เวลาเราพับเขาก็จะไม่แตก วิทำใกล้เสร็จแล้ว ใบเล็กวิก็จะทำไว้ นี่เขาก็จะเริ่มอ่อน แต่อย่าให้เขาอยู่ในกระทะนานนะ เพราะว่าเขาจะกรอบ นี่ข้าวต้มมัด ที่แรกวิทำไม่ได้เอาใบตองไปดาดกับกระทะให้เขาอ่อน เขาก็เลยจะใหญ่ เดี๋ยววิจะเอาชั้นมาลอง โอ้ มันแน่นไป ต้องอย่างนี้ เอาลงนิดนึง เขาจะได้ใส่ได้ ลงได้ไหมคะ ลองดู สองชั้น นี่ ที่สอง นี่จานที่วิ เอาหนังยางรัด อันนี้รัดแน่นเขาเลยแตกเอาไว้ข้างบน เรียงเลยค่ะ อันนี้เป็นไส้ไส้ถั่วดำกล้วย ตัวเล็กแล้วก็ยัดตรงนี้ โอเค มันจะปิดได้ไหมเดี๋ยวดู ก็ใส่ได้อีกชั้นก็เดี๋ยวนี้พี่ก็จะนึ่งอีกรอบนึงดีกว่าเพราะว่าเหลือเยอะเลย นี่วิจะวิก็จะนึ่งสี่สิบนาทีหมุน หมุนสี่สิบห้าแหละกว่าเขาจะร้อนก็ห้านาทีก็ใช้เวลาสี่สิบนาที นี่ข้าวต้มมัดวิก็นึ่งเสร็จแล้ว มาดูกันเลยหน้าตา <laughs> อันนี้ใบตองวิ รัดเขาแน่นแล้วเขาก็เลยแตกเดี๋ยวเรามาดูห่อนี้ดีกว่า มาแกะดูเลยว่า หน้าตาข้างในเป็นอย่างไร โอ้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมอันที่มีกล้วยดีกว่า อร่อยค่ะ เดี๋ยววิก็จะเอาเรียงใส่ถาดไว้ให้เขาเย็น เพราะจะต้องนึ่งอันที่เหลือให้หมด ข้าวต้มมัดปีก็เสร็จแล้วลองผิดลองถูก รอให้เขาเย็นแล้วก็จะใส่ตู้แช่แข็ง ทีแรกทำไม่ได้เอาใบตองไปขาง กระทะให้เขาร้อนให้ใบตองอ่อน แล้วจะได้มัดหนังยาง พอทำไปทำมาชินออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ใบตองเล็กก็จะได้ลูกเล็ก ขอบคุณครูกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ